นะครับเกี่ยวกับ
อุ้ย
งานวันพ่อแห่งชาติ นะ วันพ่อแห่งชาติก็คือ
อยู่นะครับ ดูนะครับ วิ่งแล้วครับ อยู่ น่าจะมีชะโดนะครับน่าจะมีชะโดไซส์ดีๆเลยมันเห็นเห็นมันขึ้นนะเขาเพิ่งลอกคลองแล้ว ตรงนี้ใต้สะพานนะครับน่าจะมาหลบอยู่ตรงนี้ มาดูกันนะครับว่าจะกัดหรือเปล่า แต่มีขึ้นจิบนะครับ ขึ้นจิบหลายตัวอยู่
โล โล โลหนึ่งสองสาม โหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านกระแสถึงทุกท่านนะครับ เขาที่ขอประชาสัมพันธ์ นะครับเกี่ยวกับ
อุ้ย
งานวันพ่อแห่งชาติ นะ วันพ่อแห่งชาติก็ นะครับเกี่ยวกับ
อุ้ย
งานวันพ่อแห่งชาติ นะ วันพ่อแห่งชาติก็คือวันน้านะครับ
อือหือ
ทีนี้ทางการนะครับทางการทางอำเภอ
อุ้ยโดนแล้วครับ ช่อน อู้
เพิ่นอยากให้ทุกหมู่บ้านจัดกิจกรรม
ฮ่าฮ่า
จัดกิจกรรมเพื่อ
อุ้ย
พระราชกุศล
ช่อนใหญ่ครับตัวนี้
เพื่อกับ
ตามมาจะถึงฝั่งแล้วนะครับ
ราชการที่เก้านะครับคือวันที่ห้า ธันวาคม
โอ้
นะครับเขาก็เลย
ไซโลครับตัวนี้มีไซโลแน่ๆ
มาประชาสัมพันธ์ นะมาประชาสัมพันธ์ว่า
โอ้โห
เขาที่จัดกิจกรรมตัดหญ้ากันพัฒนา
ได้เลยครับ ตอนแรกจะตีชะโดนะครับนี่
สนามกีฬา
เห็นมันดันน้ำตามมา
สนามกีฬาของ
ก็เลยหมุนกำลังจะขึ้นฝั่ง
อยู่ตรงบ้านนี้นะครับ
ไอ้กัดป๊อปเลยนะครับ
มาอยู่ตรงวัดอยู่ข้างๆหรือว่า
โอ้ย มีมีดันโลครับตัวนี้อ้วนมากเลยครับตัวสั้นๆแต่อ้วนมากฮะ อ่ะเดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับ
อำเภอก่อนนะครับไปทางอำเภอก่อน นะไปทางอำเภอเพื่อที่จะเขาจะมีพิธีของเขานะเกี่ยวกับวันที่ห้า
เสียงหอกระจายข่าวอาจจะดังนิดนึงนะครับเพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านนะครับ
นะครับเป็นจัดไปเอาคนที่นี่มา
ก็เลย
นะประชุมประชาคม
เสียงดังนิดนึงเขาประกาศ
นะครับเอาเอาเอาก็มีแค่นี้แหละครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อันนี้พอดีครับ อยู่นะครับ โอ้โหเมื่อกี้วิ่งแล้วนะครับ มันไม่อยู่ ตายแล้วโอ้ ถึงว่าครับเบ็ดง้าง อืมเบ็ดสามโอนะครับอันนี้ เอาไม่อยู่ง้างเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเบ็ดสี่โอดีกว่าครับ โอ้ย เมื่อกี้ผมไปส่งสายนะครับ ปลาช่อนแน่เลย เสียดายเลย โดนนะครับโดนแล้ว โดนแล้ว ช่อนอุ้ย โอ้โห ปลาช่อนจริงๆครับ โอ้ยผมไม่ถูกชะตากับอีกตัวนี้แน่เลยเหยื่อ วัดหลุดตลอดเลย อ่อนเองเริ่มโทษเหยื่อแล้ว เสียดายนะครับ ไม่เป็นไรเอาใหม่ เฮ้ยเสียดายช่อนนะเมื่อกี้ไม่ได้ใหญ่ครับไซส์ ไซส์กำลังดี โอ้ย โดนแล้ว โดนแล้ว อีกแล้ววันนี้อีกแล้วครับผมตัวที่สาม หลุดอีกแล้ว <laughs> โอ้ย เศร้าเลยครับ
โอ้เจมมันเหยื่อมันติดกิ่งไผ่จริงนะน่ะ
เออ อ๋อ
นี่เคาะเคาะเคาะอย่างเงี้ยเจมเนี่ยดูลึกลึกลึกเฮ้ย
เอา ไว้หาง่ายจังเหรอ เออ งั้นพี่ต้นเวลาจะซื้อพี่ต้นก็ดูไกด์ปลายมันใหญ่ๆหน่อยครับยากยากพี่ต้นไปไหนอะ
ไปดูให้กูเถอะทีเนี้ย
ไปไหนอะ
ฮะ
ไปไหน
เก็บไต
ขาตั้งนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย วิ่งแล้วครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย วิ่งแล้วครับ อยู่ อยู่แล้ว โอ้ยโดนแล้วครับปลาช่อนนะครับตัวนี้เบลอเลย เรียบร้อยครับโดน โอ้ โห โอ้ปลาช่อนนะครับ ตามมาตั้งแต่ฝั่งนู้นเลยนะ ครับ <laughs> ปลาช่อนครับ เรียบร้อยครับใส่กับโลอีกแล้วครับตัวนี้ แปดเก้าขีดต้องมีครับ ตามมาคิดว่าไม่โดนซะแล้วนะครับ <laughs> ตัวที่สองแล้วครับตัวใหญ่ เดี๋ยวเลื่อนต่อนะครับมันเป็นคลองลอกนะครับเขาลอกคลองใหม่นะครับ เนี่ยลอกยาวไปเลยฝั่งนี้มันก็จะแบบโล่งๆนะครับ ชะโดช่อนเยอะครับวันนี้แต่ก็หลุดไปหลายตัวครับ เดี๋ยวเลื่อนต่อครับ